เอาละพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ผมอยู่กาฬสินธุ์กุ้งเผาครับกุ้งก็มาอยู่ต่อหน้าผมสองจานบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว ผมสิล่องนะครับเขาล่ำลือว่าน้ำจิ้มของ กาฬสินธุ์กุ้งเผามันแซ่บนะครับเขาว่าเดี๋ยวผมก็สิลองชิมให้พี่น้องเบิ่งกาฬสินธุ์กุ้งเผานี่อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องบ่แม่นอย่าเข้าใจผิดเลยครับในยินชื่อว่ากาฬสินธุ์กุ้งเผานี่บ่แม่นอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อ ชื่อร้านว่ากาฬสินธุ์กุ้งเผาแต่ตั้งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่ในเมืองศรีสะเกษครับพี่น้องอยู่ถนนอุบลนะครับทางออก ทางออกอุบลนะครับพี่น้องอ่ะนี่แหละครับผมสิลองเบิ่งน้ำจิ้มเขานี่ อ่านี่นะครับน้ำจิ้มฮะ อือ โอ้ น้ำจิ้มรสรสเด็ดจริงครับพี่น้องครับอืม ผมก็กินได้ด้วยครับพี่น้อง อือ เอาบักใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะกินโซ่พี่น้องเบิ่งได้ว่าเป็นยังไงกินให้พี่น้องเบิ่งว่า กุ้งเขาสดบ่ แล้วก็โอ้ยสดบ่สดก็บ่ต้องบอกนะครับพี่น้องว่าสดบ่เพราะว่าผมไปเบิ่งมาไปดูมาเมื่อกี้เนี่ย เพิ่นตักจากบ่อเลยนะครับกุ้งนี่มันว่ายน้ำอยู่ในบ่อเพิ่นก็ตักมาจากบ่อเลยครับพี่น้องครับนี่น้ำจิ้มครับพี่น้อง อือหือสุดยอดอีหลีครับ อืม อืม แล้วอีกจักโตกันเด้อพี่น้องเด้อกำลัง กำลังได้ที่ อือหือ สุดยอดมากครับพี่น้องใครอยากกินกุ้งเผานะครับแนะนำนะครับ กาฬสินธุ์กุ้งเผาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษร้านเพิ่นนี่ ตั้งอยู่ถนนอุบลนะครับพี่น้องถนนอุบลนี่อยู่ในเมืองศรีสะเกษทางออก อ่าจังหวัดอุบลจะไปโลตัสพุ่นละครับพี่น้องอยู่ไปแยกนี่ก่อนหรือว่า เอาง่ายๆว่าทางออกไปอุบลนะครับพี่น้องครับอ่ะ มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง อ่านี่แหละครับ อือหือ สุดยอดดีๆครับพี่น้องครับเอาล่ะครับพี่น้อง แนะนำนะครับกุ้งเผา ในเมืองศรีสะเกษต้องร้านกาฬสินธุ์กุ้งเผานะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ